ครับ สวัสดีครับ ร้านควนสันติหาดใหญ่เครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองพบกันอีกแล้วนะครับผมไม่เจอกันหลายวันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำตู้เย็นตัวหนึ่งนะครับโอ้สภาพดีมากยี่ห้อดีด้วยครับ มาดูกันเลยครับ นี้นะครับ จะเป็นยี่ห้อของ Panasonic นะครับผม นะครับพอดีของเด็กหอพอดีจะย้ายกลับบ้านเลยไม่พาตู้เย็นไปด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ 6.5 Q นะครับผม ข้างในสวยมากเลยครับ นี่ครับ โอ้ช่องฟิตนะครับผมฝาช่องฟิตมีด้วย แล้วก็หนึ่งสองสามสี่นะครับตรงนี้ แล้วก็นี้นะครับหนึ่งสองสามนะครับ มาใช้ด้วย สวยมากเลยครับตัวนี้ ลูกยางก็ดีด้วย โอเคนะครับ มาดูด้านหลังกัน นี่นะครับ ยี่ห้อดีนะครับผม Panasonic การันตีเรื่องคุณภาพเลยนะครับผม ถ้าสนใจยังไงก็โทรมา สอบถามได้นะครับที่ 0952699056 นะครับผมถ้าจะมาดูของจริงก็ ปักหมุดใน Google Map นะครับ หาดใหญ่เครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองก็จะนำท่านลูกค้ามาถึงหน้าร้านเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นอะไร โอเคครับ บ๊ายบาย
ตลอดทุกวัน คนสันติหาดใหญ่ครบทุกบริการ สินไทยสภาพดี ของใช้ทันที ส่งถึงบ้าน รับประกันทุกสิ่งบริการน้ำการขาย